สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิว deck ไดโนเสาร์นะครับ ซึ่ง ลูกค้าให้โจทย์มาว่า งบ ร้อย ดอลนะครับ ก็คือประมาณ สองพันห้าร้อย บาท หรือว่าประมาณ สองพันหกร้อย บาทนะครับ อันนี้จัดแล้วจบไปที่ สองพันหกร้อย บาท เพราะว่าช่วงหลังมีการเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ซึ่งไดโนเสาร์เนี่ยหลักๆก็จะมี creature ที่เป็น Commander อยู่ สอง สอง ตัวนะครับสำหรับน้องลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นตัวนี้นะครับ เป็นกริ Gishath Sun's Avatar ใบเนี้ยจ่าย เจ็ด ตัวมันพอลงมาปุ๊บเนี่ยมันจะเปิดการ์ดบน Top of Library แล้วก็เลือกไดโนเสาร์กระโดดลงมาให้เต็มสนามเลยนะครับ ดังนั้นใบนี้มันจะมีค่าร่ายเยอะมาก เราก็เลยต้องมีเตรียมการ์ด ramp การ์ดเพิ่ม mana เอาไว้เยอะๆนะครับ แล้วก็การ์ด artifact ที่เพิ่ม mana รวมทั้ง creature ที่ให้ mana ด้วยนะครับ จะได้เล่นใบที่ค่าร่ายเจ็ดไวๆนะครับ อ่ะเราจะมาดูกันทีละหมวดเลยนะครับ หมวดแรกที่จะมาดูก็คือ creature นะครับ ในงบ สองพันหกร้อย บาทเนี่ย ผมก็จะเลือกไดโนเสาร์ที่ความสามารถเก่งๆ แต่ว่าไม่ไม่แพงเกินไปนะฮะ เอามาใส่ไว้ใน deck นะครับ ซึ่ง จะใช้ความสามารถของสีเขียว สีขาว และสีแดงนะครับ สีขาวก็จะตัวใหญ่ในเรื่องของการป้องกัน สีเขียวก็จะเป็นการ์ดที่เสริมที่บางทีก็ไม่ใช่ไดโนเสาร์จะเป็นการ์ดที่ให้ mana บ้าง หรือว่าการ์ดที่สนับสนุนตัวที่ค่าร่ายเยอะๆนะครับ ส่วนไดโนเสาร์สีเขียวเนี่ยก็จะเน้นตัวอ้วนๆอวบๆใหญ่ๆแข็งแกร่งนะครับ ส่วนไดโนเสาร์สีแดงก็จะเน้นตัวที่เน้นโจมตี Attack เยอะๆ หรือว่า Haste นะครับ ตัวไหนที่เป็น Multicolor นะครับ แดงเขียวที่เป็นไดโนเสาร์เนี่ย ผมก็ไปสรรหามาใส่นะครับ อันนี้จากชุด Foundation จากชุด Ixalan นะครับ Ixalan เก่า แล้วก็ Lost Cavern of Ixalan นะครับ แล้วก็รวมถึงชุด Modern Horizon สาม ก็หามาใส่เช่นเดียวกัน ก็ค่อนข้างจะเป็นการจัดที่สนุกเหมือนกันนะครับ เพราะว่า deck theme เนี่ย เวลาที่เราจะ หาของให้มันเข้าธีมได้เนี่ย จะรู้สึกว่า ผมตัวผมเองเนี่ยค่อนข้างจะ happy นะครับ แล้วก็เชื่อว่าน้องที่ได้ไปก็น่าจะเล่นสนุกเหมือนกันนะครับ มีการ์ดหลาย ๆ ใบเอามาจากชิ้นส่วนของ Precon ไดโนเสาร์นะครับ ผมมาแบบ ไม่ไม่ครบ ก็เลยเอามาชิ้นส่วนเนี่ยมาจาก deck นี้ นะครับ แล้วก็เอ่ออันนี้เป็น artifact ที่ให้ mana นะครับ ซึ่งสีจะใช้ไม่เยอะแต่ว่าใช้สองใบนี้เป็นใบที่เก่งมากๆนะครับ แพงนิดนึง แต่ว่าเข้ากันได้ดี เนื่องจากไดโนเสาร์ตัวใหญ่เราก็ต้องการให้มันตีไวๆ ก็เลยใส่รองเท้าไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Instant Sorcery นะครับ ซึ่งก็จะเน้นเป็นใบที่ Ramp Mana นะครับ หา land อันนี้เอาไว้ปิดเกมก็คือ buff เพิ่มพลังและตีทั้งหมู่นะครับ อันนี้ถ้าเกิดยามใดที่ ขาดการจั่วก็ได้หรือว่าขาด land ก็ใช้ สอง หน้านะครับ ส่วน Instant ก็จะเป็นการเคลียร์นะครับ การหา land นะครับ การเคลียร์ การ buff การเคลียร์นะครับ ใช้ในช่วงเวลาจำเป็นนะครับ ตัวนี้ใช้ปิดเกมได้นะครับ non-human creatures ของทั้งเราทั้งสนามเรานะครับ บวกสามบวกสาม อันนี้ก็เป็นการ buff นะครับ แล้วก็ land กับ enchantment อ่ะมาดู enchantment ก่อนดีกว่า enchantment ก็จะเป็น enchantment ที่เพิ่มพลังโดยรวม เพิ่มการจั่วโดยรวมทำให้การเล่นของเราลื่นไหลไม่ติดขัดนะครับ อันนี้เพิ่มพลังในการโจมตีคูณ สอง เลยทำให้ไดโนเสาร์เราที่ตัวใหญ่ๆอยู่แล้ว เพิ่ม Attack เป็น สอง เท่า และถ้าตัวไหนมี Trample ก็ทำให้เราจะตีเข้า damage ได้อย่างง่ายดาย แล้วอันนี้เป็น land ซึ่งต้องเข้าใจก่อนว่าในงบประมาณต่ำกว่า สามสี่ พันเนี่ยครับ ในการเล่น deck สามสีเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะจำกัดนิดนึงนะครับ land ที่ใช้ที่เป็น land ที่ได้ สอง สีเนี่ยเราก็จะมีความสามารถติดมาด้วยคือการโดน tap นะครับ แต่ไม่เป็นไร ค่อยๆ ไปเสริมเพิ่มกันทีหลัง แล้วก็ basic land เนี่ยที่จำเป็นต้องมีเพราะว่า หนึ่ง มันไม่มีข้อเสีย สอง มันโดนทำลายยาก แล้วก็สามารถ search ด้วยการ์ดต่างๆ ได้ง่ายนะครับ ยังไงก็ต้องมีติด basic land เอาไว้นะครับ อันนี้แถมนะครับเป็นพวก full art สวยๆ นิดหน่อย นอกจากนั้นก็จะเป็นใบที่ผมแถมน้องเขานะครับ ก็จะเป็นไดโนเสาร์ common นี่มีประมาณ สิบ กว่าใบนะครับ ไปคัดเลือกมาจากชุดต่างๆ เอาแบบว่าเผื่อจะเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกให้มันค่าไล่เหมาะกับ curve อะไรก็แล้วแต่แล้วแล้วแต่น้องเขานะครับ และอันนี้ก็จะเป็นโทเค็นนะครับ ซึ่งเป็นจัดให้ไดโนเสาร์ไว้ สาม ตัวนะครับเผอิญหาใบนี้ได้สวยมากเลยนะครับ เป็นจากชุดพิเศษชุดชุด Ixalan ซึ่งเป็น art ของ Jurassic Park ด้วยนะครับ เป็นไดโนเสาร์แล้วก็ treasure แล้วก็อันนี้เอาไว้เผื่อต้องใช้เวลาใช้ Instant เสก Beast ขึ้นมานะครับ ภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้ในงบประมาณ สองพันหกร้อย บาทนะครับ คนไหนสนใจจะให้จัด deck Commander ในงบประมาณเท่าไหร่นะครับ มี Commander ในใจตัวไหน หรือว่าอยากจะให้เพิ่มอัปเกรดอะไรมี Precon อะไรสนใจยังไง หรือว่าจะหาการ์ดซิงเกิลเดี่ยวๆ ปรึกษาทักทายมาที่เพจของผมได้เลยนะครับ แล้วก็ Deck List ของอันนี้ก็จะแนบไว้ให้ที่ description ก็มีอะไรก็ทักเพจมาได้ครับ ขอบคุณมากครับ